Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้มา unbox กันตอนเย็นเลย ก็คือแบบเกือบ1 ทุ่มละนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะคะ นี่เลย บอนกระดาษขาวนะคะ อยู่ดีๆก็ดังขึ้นมาเพราะญาญ่าอีกแล้วนะคะ ใครที่มีบอนกระดาษขาวเนี่ย ก็ขายกันดีเทน้ำเทท่าเลยนะคะ ที่ซื้อมาใหม่นะคะ เพราะว่าอันเดิมอะค่ะ มันที่บอกว่า มันเผือกมากจนมันไม่เติบโตนะคะ คราวนี้ก็เลย เลือกน้องที่แบบไม่ค่อยที่จะขาวสักเท่าไหร่นะคะ เอามาสัก3กระถางเลย น้อยๆนี่แหละ เดี๋ยวจะค่อยๆเอามาปรับสภาพก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปลงแดดร้อยเลยเหมือนกันนะคะ ไปไว้กับพวก บอนต่างๆนะ ที่บอนเลมอนนะคะ จะไปไว้แดดประมาณนั้นนะคะ โอเค ก็แค่พาเพื่อนๆมา อัปเดตนะคะ ถ้าใครมีแล้วก็โชคดี ใครไม่มีถ้าเจอถูกๆก็ ซื้อไว้ก็ได้ค่ะ นี้เราซื้อมาประมาณ 500 550 รวมส่งนะคะ ต่อกระถาง ก็ราคารับได้ค่ะ ไม่ได้แพงมากนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ